วิธีการเชื่อมต่อกล่อง SNP Smart Switch นะครับเข้ากับแอปพลิเคชัน Line เราจะต้องเชื่อมต่ออุปกรณ์ของเรานะครับผ่านตัว SNP App ก่อน เมื่อ setup เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้มาที่ตั้งค่า นะครับ แล้วก็ ให้ลองสังเกตนะครับว่าถ้าของใครเนี่ยล็อกอินตัวแอปพลิเคชัน SNP App ด้วย Line อยู่แล้วเนี่ยก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับ แต่ว่าของใครที่ในปุ่มนี้เนี่ยมันไม่ได้ติ๊กถูกแบบของผมว่าเชื่อมต่อกับ Line แล้วเนี่ยให้กดเชื่อมต่อกับ Line ก่อน แต่ถ้าของใครเนี่ยล็อกอินด้วย Line อยู่แล้วนะครับ มันจะเขียนว่าเชื่อมต่อกับ Line ให้โดยอัตโนมัตินะครับ อันนี้ในกรณีของผมผมล็อกอินด้วย Line อยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นสิ่งที่ผมต้องทำก็แค่กดเชื่อมต่อไปยัง SNP Assistant นะครับ กดปุ่มนี้ ครับ ก็กดเปิดใน Line นะครับ เปิดเลยนะครับ จากนั้นผมก็กด add เพื่อนนะครับ เพิ่มเพื่อนนะครับ แล้วก็แชทกับมัน นะครับ ตรงนี้ เราไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับ เราสามารถควบคุมได้เลย อย่างเช่นผมสามารถพิมพ์ว่า เปิด ปั๊มรดน้ำนะครับ ผมพิมพ์แบบนี้นะครับ สังเกตว่าตัวอุปกรณ์ก็ ติดขึ้นมานะครับ แล้วก็ตัวบอทเนี่ยก็ตอบกลับมาด้วยนะครับว่า เปิดปั๊มเรียบร้อยแล้วนะครับ เราสามารถใช้คำสั่งเสียงได้นะครับ อย่างเช่น เปิดปั๊มรดน้ำตอน 9 โมงถึง 10 โมง เรียบร้อยนะครับ สังเกตว่าตอนนี้ปั๊มรดน้ำเนี่ยก็ถูกตั้งให้เปิดตอน 9 โมงถึง 10 โมง นะครับ สามารถตรวจสอบนะครับได้จากใน SNP App นะครับ ผมกลับมาที่ SNP ก็จะสังเกตว่าตัวปั๊มรดน้ำเนี่ยถูกตั้งให้เปิดตอน 9 โมงถึง 10 โมงนะครับ